ท่านสื่อมวลชนนะครับ สืบเนื่องจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ตั้งคณะพนักงานสืบสวน เพื่อดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริง และหลักฐานในคดี ดิไอคอน เพื่อที่จะทราบรายละเอียดว่าเข้าลักษณะการกระทำความผิด ที่อยู่ใน บัญชีท้ายพระราชบัญญัติ และคณะกรรมการกคภ.ได้กำหนดไว้ ให้รับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ครับ ซึ่งจากการสืบสวนและหาข้อเท็จจริงเนี่ยขณะนี้เราพบสาระสำคัญ ในข้อที่1คือเราพบว่ามีการกระทำความผิดมูลฐานเกิดขึ้นนะครับ ก็คือความผิดอาญาฐานฉ้อโกงประชาชน ซึ่งเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินในมาตรา 3 อนุ 3 นะครับ ประการที่2เราพบว่า มีทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดก็คือทรัพย์สินที่ได้มาจากการทำความผิดในคดีนี้เนี่ย มีมูลค่าเกินกว่า300ล้านบาทความผิดอาญาฐานฟอกเงินเท่านั้น ความผิดอื่น ยังอยู่ในอำนาจของพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เนื่องจากว่าถือว่าการกระทำความผิดอาญาฐานฟอกเงินนั้น เป็นกรณีที่ต่างกรรมหรือคนละกรรม หรือเราจะสอบสวนคนละกรรมกับการกระทำความผิด ฐานฉ้อโกงประชาชน หมายความว่าการฉ้อโกงประชาชน พนักงานสอบสวนเดิมก็ยังสอบสวนเพื่อพิสูจน์ความผิด ในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญาหรือความผิดฐานอื่น ส่วน DSI จะรับสอบสวนเป็นคดีพิเศษเฉพาะความผิดอาญาฐานฟอกเงิน ซึ่งเป็นการ ดำเนินคดี กับผู้ที่โอนหรือรับโอนทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิด หรือมีการได้มาหรือครอบครองหรือใช้ประโยชน์ทรัพย์นั้นโดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิด
เนื่องจากว่าความผิดเนี่ยนะครับเป็นความผิดมูลฐาน ซึ่งทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำความผิดก็จะมีการส่งให้ทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณ วิทยานิติธรรมนะครับเป็นผู้อำนวยการกองกฎหมาย และก็โฆษกประจำสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะฮะได้แถลงข่าวด้วยครับเชิญครับ
ว่าการดำเนินการเกี่ยวกับคดีอาญาซึ่งเป็นความผิดมูลฐานเนี่ย สำนักงานปปงหน่วยเดียวไม่สามารถทำได้ ดังนั้นประเด็นข้อสังเกตต่างๆที่บอกว่า ทั้งตำรวจ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่ไปดำเนินการกับทรัพย์สินโดยการ ตรวจยึดเป็นของกลางในเบื้องต้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเสียหายต่อการดำเนินการของสำนักงานปปงไหมตรงนี้ต้องขอยืนยันว่า เป็นคุณกับการดำเนินการกับทรัพย์สินของสำนักงานปปง.เหมือนที่ท่านอธิบดีได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่า ทางพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ทำเรื่องคดีอาญาซึ่งเป็นความผิดมูลฐานคือเรื่องฉ้อโกงประชาชน นะครับส่วนกรมสอบสวนคดีพิเศษทำเรื่องอาญาฐานฟอกเงินซึ่งเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระ ซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยทางพนักงานสอบสวนสามารถใช้อำนาจในการเข้าไปตรวจยึดตรวจค้นยึดไว้เป็นของกลางในเบื้องต้นก่อนนะครับซึ่งตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการเติมเต็มข้อจำกัดของสำนักงานปปง.เพราะบางครั้งเหมือนที่เป็นข่าวครับเวลาประเด็นคดีลักษณะเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ประชาชนมีความกังวลว่าเอ๊ะจะยึดทรัพย์ได้มากไหมดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ว่ารูปเรื่องคดีอาญาเนี่ยต้องเร่งดำเนินการ และพนักงานสอบสวนหรือพนักงานซึ่งตามกฎหมายเนี่ยจะต้องมีการนำไปคืนหรือชดใช้คืนให้กับผู้เสียหายแทนการสั่งให้ตกเป็นของแผ่นดินนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการฉายภาพการบูรณาการ
แล้วการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราก็พบว่าการฉ้อโกงประชาชนนั้นเนี่ยก็ต้องมีการหลอก เอาทรัพย์สินของผู้เสียหาย มาเมื่อได้มาแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่าเราทรัพย์สินเหล่านี้แหละที่นำไป ซื้อทั้งอสังหาริมทรัพย์และก็อสังหาริมทรัพย์ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับตรงนี้เมื่อเข้าเงื่อนไขของ จำนวนมูลค่าความเสียหายแล้วเนี่ย ก็ประกาศกกพ.ก็บัญญัติให้รับเป็นคดีพิเศษสำนวนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติถืออยู่นั้นเนี่ยยังเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ยังไม่ได้แจ้งข้อหาความผิดอาญาฐานฟอกเงินเราดำเนินคดีอาญาฐานฟอกเงินคือการโอนรับโอนทรัพย์ นะครับส่วน ตำรวจดำเนินคดีฐานฉ้อโกงประชาชนที่ออกหมายจับและดำเนินคดีอยู่แล้ว18ราย ส่วนท่านปปง.ท่านก็จะดำเนินการทรัพย์สินทั้งหมดทั้งตำรวจและ DSI จะส่งมาที่ปปง.เพื่อให้ปปง.อย่างที่ท่านผอ.วิทยาได้นำเรียนแล้วว่าก็จะฟ้องให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน
บริเวณที่เราตรวจค้นเนี่ยก็อยู่หลัง อาคารดิไอคอนนะครับแล้วก่อนวันที่ 28 เนี่ยทาง บอสพอเนี่ยก็ขับรถซุปเปอร์คาร์สีเหลืองมาทะเบียน 8895 ตามที่แม่บ้านแจ้งนะครับแล้วเราก็ได้บันทึกปากคำเพื่อจะขอหมายค้นด้วยจากนั้นเนี่ยวันที่ 28 บอสออฟก็เข้ามาติดต่อขอเช่าและจ่ายเงิน ค่าห้องบวกค่ามัดจำรวมกันทั้งหมด 6,200 บาทนะครับทางแม่บ้านเนี่ยเขาก็เป็นพยาน จากนั้นวันที่ 1 ถึงมีการนำของทุกอย่างเข้ามาในวันที่ 1 นะครับมีทั้งกล่องซึ่ง มันมีพิรุธตั้งแต่แรกแล้วว่าของขนมาแล้วก็ ทำสัญญาเช่าก็ไม่เข้ามาอยู่แล้วก็เอาของเข้ามาแล้วก็ไม่ติดต่อเข้ามาอีกเลยนะครับดังนั้นก็เป็นเหตุให้ทีมงานซึ่งขณะนั้นผมเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนที่จะดูว่ามี เหตุอันควรสงสัยว่ามีเรื่องลักษณะที่จะมีฟอกเงินนะครับซึ่งเป็นความผิดมูลฐานของ คดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำอยู่ก็คือคดีฉ้อโกงประชาชน
การถ่ายวิดีโอไว้ทุกขั้นตอน แล้วก็มีการซีลไว้ แล้วมีคนเซ็น แล้วก็เอามาเปิด เก็บไว้ที่ห้องมั่นคง แล้วก็มาเปิดต่อหน้าพยานนะครับ แล้วก็ขณะนั้นเนี่ย ก็ถ่ายภาพเลย พอเราไปเจอปุ๊บเราถ่ายภาพเลยนะครับ มันก็ไม่มีเหตุอะไรที่น่าเชื่อถือหรือไม่เชื่อถือ เพราะว่ามันน่าเชื่อถือหรือไม่ก็อยู่ที่ว่าเจ้าของสินค้าเนี่ยน่าเชื่อถือหรือไม่ ถ้ามันเป็นของปลอมก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของเขา ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดไอ้ต้องแยกกันให้ถูกนะครับ
คือท่านจะบอกว่ามันปลอมมาแต่แรก ไม่ใช่ปลอมที่เรา
ใช่มันปลอมมาอยู่แล้วนี่ครับ ถ้าจะปลอมนะครับ
แล้วราคาใส่